ฎีกาที่3ครับก็จะเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติสิทธิบัตรพ.ศ. 2522 นะครับมาตรา 57 อนุ 2 มาตรา 64 ประกอบกับมาตรา 56 ครับมาตรา 57 อนุ 2 นะครับการออกแบบผลิตภัณฑ์ดังต่อไปนี้ไม่ถือว่าเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ อนุ 2 นะครับแบบผลิตภัณฑ์ที่ได้มีการเปิดเผยภาพสาระสำคัญหรือรายละเอียดในเอกสารหรือสิ่งพิมพ์ที่ได้เผยแพร่อยู่แล้วไม่ว่าในหรือนอกราชอาณาจักรก่อนวันขอรับสิทธิบัตรอันนี้จะเป็น keyword นะครับก่อนวันขอรับสิทธิบัตรต่อไปมาตรา 56 นะครับการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่จะขอรับสิทธิบัตรตามพระราชบัญญัตินี้ได้ต้องเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่ออุตสาหกรรมรวมทั้งหัตถกรรมใจความสำคัญของมันก็คือจะต้องเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ในงานอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนมาตรา 64 สิทธิบัตรใดได้ออกไปโดยไม่ชอบด้วยมาตรา 56 ให้ถือว่าสิทธิบัตรนั้นไม่สมบูรณ์อันนี้ผมเอาเฉพาะใจความที่เกี่ยวกับมาตรา 56 นะครับก็คือสิทธิบัตรใดออกโดยไม่ชอบตามมาตรา 56 ก็คือมาตราเมื่อกี้นะครับให้ถือว่าสิทธิบัตรนั้นไม่สมบูรณ์ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับจำเลยเนี่ยยื่นขอรับสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์เสาข้างประตูม้วนนะครับแบบเก็บเสียงเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2539 และได้รับสิทธิบัตรเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2544 ปัญหาว่าสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ของจำเลยเป็นสิทธิบัตรที่ออกโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ข้อเท็จจริงปรากฏว่าแบบผลิตภัณฑ์ตามสิทธิบัตรของจำเลย ได้มีการจดทะเบียนสิทธิบัตรไว้ที่ไต้หวันตั้งแต่ปี 2528 ครับ ก็คือมีการจดไปแล้วตั้งแต่ปี 2528 เมื่อจำเลยยื่นคำขอรับสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2539 การออกแบบผลิตภัณฑ์ของจำเลยจึงไม่ถือว่าเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตรมาตรา 57 อนุ 2 ครับมาตรา 57 อนุ 2 นะครับก็คือแบบผลิตภัณฑ์ที่ได้มีการเปิดเผยภาพสาระสำคัญหรือรายละเอียดในเอกสารหรือสิ่งพิมพ์ที่ได้เผยแพร่อยู่แล้วไม่ว่าในหรือนอกราชอาณาจักรก่อนวันขอรับสิทธิบัตรครับก็คือจะเป็นกรณีที่ไม่ถือว่าเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่นั่นเอง สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ของจำเลยจึงออกโดยไม่ชอบตามมาตรา 64 ประกอบกับมาตรา 56 ครับ